เอาละทีนี้เราจะเอาไอเทมใหม่ที่เรามีเราจะมา craft ของกันดูครับผม เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ นี่เรา craft Block ใหม่ได้คุณผู้ชม ผมสามารถสร้างสูตร craft ใหม่และ craft Block ใหม่ได้ด้วย สุดยอดไปเลยวู้ฮู้ โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะฮะ มา โชว์ว่าผม สิ่งที่เอาไว้ผมจะเขาเรียกของให้ทำการสร้างไอเทมใหม่ไว้ในเกม Minecraft โดยที่ไม่ใช้ mod ครับผมนะ ซึ่งในวันซึ่งในคราวนี้ผมผมก็สามารถที่จะสร้างเป็น Block ใหม่ แล้วก็เป็นสูตร craft ใหม่รวมไปถึงเอ่อมีของบางอย่างที่จะมาโชว์เล็กน้อยให้เราได้ดูกันด้วยครับผมนะฮะแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าจะมาเสร็จเป็นตัวอย่างให้ดูกันด้วยครับผมนะฮะ โดยจริงๆ คลิปนี้จริงๆผมลงค่อนข้างช้าแล้วแรกผมตั้งใจจะลงคลิปนี้ตั้งแต่ตอนเช้าวันเสาร์เวลาผมนะแต่ว่าผมได้ไปเจอ bug นะฮะแล้วกว่าจะแก้มันได้ผมจริงๆเข้าไปพลาดเองแหละผมเองที่ผมเจอทำเองแหละก็จะมานั่งพบแล้วมานั่งแก้ได้ผมบอกเลยว่าใช้เวลาโคตรนานนะผมนะโดยมันอยู่ในส่วนของการเขียน Block นั่นแหละครับผมนะฮะอ่าโอเคครับผมทีนี้ก็ได้ทำการลบมันออกไปครับผมทีนี้นะฮะ เราก็จะพาทุกคนมาชมกันซิว่าครับผมนะฮะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาเออ เริ่มชมกันเลยนะครับผมนะโอเคครับผม เอาละ โดยที่คราวที่แล้วผมนะฮะอ่าถ้าเราต้องการไอเทมใหม่เนี่ยผมเราจะไปต้องพิมพ์ command ใช่ไหมนะฮะอ่าซึ่งครั้งนี้ก็จะเหมือนกันยังเหมือนกันอยู่คือต้องพิมพ์ command เสกเหมือนกันนะผมแต่ว่า เกิดเราพิมพ์ทับตอนนี้ผมทับ give นะฮะ G I V E ครับผมนะฮะอ่า at p นะฮะปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ว่า ThamTvMaster เข้าไปนะผมตอนนี้ก็จะมี ไอเทมเยอะแยะแปะเตี้ยนะฮะที่ใช้อันนี้เหมือนกันก็คือสามารถเสกได้หลายอย่างเลยครับผมนะแล้วคุณคงสงสัยว่าพี่ฮะพี่ฮะไอ้ copper ทำอะไรได้ครับผมนะคือถ้าเขา copper มาเอ่อมาครับกับ เอ่อเจ้า tin เนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นบรอนซ์และเอาบอลมาทำอุปกรณ์ได้ใน mod Industrial Craft สองนะฮะอ่าผมก็เลยลองเอามาทำดูนั่นเองครับผมนะครับอ่า โอเคนะทีนี้นะครับไอที่ที่ผมเพิ่มเข้าไปอย่างแรกก็คือเจ้านี่ครับผมนะก็คือเจ้า copper ครับผมนะคุณคงจำมันได้เนาะนะฮะไอ้ copper ingot เนี่ยครับผมนะฮะก็เป็นเป็นแท่งแท่งเหล็ก copper นั่นเองครับผมนะฮะแต่ว่าเหมือนมันมี bug คือผมไม่สามารถเอามาใส่ใน item frame ได้ ตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่มสูตร craft เข้ามาด้วยครับผมเพื่อผมจะ craft Block ใหม่ครับผมนะฮะอ่าโดยผมจะใช้ craft Block นะฮะแบบนี้แบบ basic เลยครับผมนะแบบเหมือนมันเล็กอย่างเงี้ยผมก็ปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะ นี่คุณผู้ชมเราก็จะ ได้เป็น Block ที่เราสร้างขึ้นนะผมนะฮะ นี่เปอร์บล็อกครับผมนะฮะนี่นะฮะ ก็วางได้ครับผมนะปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะก็เป็น Block ที่เราสร้างขึ้นนั่นเองแล้วก็ในแล้วก็ในที่ผมจะบอกคือในเราสามารถที่จะ craft มันกลับไปเป็นเอ่อ ตัว ingot ได้ด้วยครับผมนะคือ craft กลับไปกลับมาได้ครับผมนะครับปุ๊บซึ่งผมจะทิ้งผมทำทำตัวอย่างไว้แล้วนะฮะ ในเวอร์ชันของ สิบสอง Build หนึ่งเนี่ยมันจะมี bug ที่ว่าเราไม่ มาเอา custom block เนี่ยผมไปยัดใส่ใน item frame ได้ครับผมนะไม่ว่าจะเป็น Block ไหนก็ตามครับผมนะคือผมลองเขาบอกเออ Block ที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วมาใส่ item frame บอกว่าใส่ไม่ได้สัก Block เลยครับผมนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะอาจจะเป็นคำสั่งไม่ครบหรือว่าเป็นที่ bug ของเวอร์ชันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมนะฮะคือมันเอาใส่ item frame ไม่ได้ครับผมนะฮะโอเคเราก็ เก็บไปเข้าในส่วนของเจ้าเอ่อ copper block ครับผมนะฮะอ่ะ โอเคต่อมานี้ครับผมนะเจ้านี้คืออะไรเจ้านี้คือเอ่อ tin ingot ครับผมนะฮะ อ่าโดยเจ้านี้ผมเวลาเราจะเสกใช่ไหมเราก็พิมพ์ครับผมนะปุ๊บจะเสกครับผมก็พิมพ์ทับ G I V E ครับผมทับ give at p ครับผมนะฮะแล้วก็ ThamTvMaster ครับผมนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ใส่นี้ครับผมปุ๊บแล้วก็ใส่คำว่า tin ingot ครับผมนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ก็จะเป็นการเสกออกมาครับผมนะครับปุ๊บ นี่ครับผมก็เสกไปอีกหนึ่งอันนะผมมีตอนนี้ผมมี tin ingot ทั้งหมด สิบอันแล้วผมนะแล้วก็เจ้านี่ผมเราสามารถจะเอามา craft เป็น Block ได้เหมือนกันนะผมนะครับนี่ก็เป็น Block tin เหมือนกันนะแล้วก็มี item เป็น item tin เนี่ยผมนะฮะอ่าแล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับผมนะฮะ ไอการทำสูตร craft เนี่ยมันจะมีสองแบบผมสอนไว้ก่อนแล้วกันนะก็จะมีแบบ shapeless นะฮะก็คือเราเอาไปไว้ตรงไหนเนี่ยผมแบบนี้นะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้จะเป็น shapeless ก็คือแบบไร้รูปร่างครับผมคือไว้ตรงไหนก็จะ craft ได้เหมือนกันหมดนะฮะ กับแบบอันนึงคือแบบมี pattern นะคือเราต้องใช้เอ่อต้องมาตาม pattern ของมันอย่างเช่นไอ้นี่ก็ต้องวางตาม pattern ของมันถึงจะ craft ได้ครับผมนะฮะอย่างไอ้นี่ก็ใช้เป็น pattern นะฮะ shaped นะคือเป็น pattern ก็คือต้องมี pattern ถึงจะ craft มันได้ครับผมนะฮะ ปุ๊บแบบนี้นะฮะโอเคเราก็เก็บไปเนาะนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ผมมันมี bug อยู่คือผมไม่สามารถเอามาใส่ไอ้เจ้า item frame ได้ผมนะฮะนี่นะฮะอ่ะเก็บไปครับผม ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนะฮะ ต่อมาครับผมทีนี้นะฮะเจ้านี้ครับผมเจ้านี้คืออะไรเจ้านี้คือ bronze ingot นะผมนะฮะอ่าซึ่งเราสามารถเสกมันได้ครับผมโดยการพิมพ์ทับ give เหมือนกันนะผมนะทับ G I V E ครับผมทับ give นะฮะ at p ครับผมนะฮะ ThamTvMaster นะฮะปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ B R O N C E bronze อ่า ingot ครับผมนะปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะฮะก็ได้ครับผมหรือ คุณจะ craft มันขึ้นมาก็ได้ครับผมคือเจ้านี่สามารถ craft ได้ครับผมนะฮะอ่า โดยวิธี craft เจ้านี่ครับผมนะฮะ เราก็จะใช้ในส่วนของ copper ingot สามอันนะผมแล้วก็ tin ingot หนึ่งอันนะครับแล้วก็เอามา craft ใน crafting table นะผมนะฮะแบบนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะนี่นะฮะอันนี้ผมเอาสูตร craft มาจากของเอ่อ Foresti ครับผมมา Foresti นะฮะที่จะสามารถเอา ingot มา craft เป็นเอ่อเจ้า บรอนซ์ได้ครับผมแล้วก็เจ้านี้เป็น shapeless ครับผมคือสมมติคุณวางแบบนี้ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วางไปที่ไหนครับผมคุณก็สามารถที่จะ craft เจ้านี้ได้ครับผมนะครับเจ้าเอ่อ bronze ingot ได้ครับผมนะแต่มันจะได้สี่อันด้วยครับผมนะเพราะว่าเราใช้ ingot สี่อันครับก็ได้ ingot สี่อันเนาะนะครับปุ๊บนี่ครับผมได้มาเป็น bronze ingot แล้วผมนะฮะอ่าแล้วก็เอามา craft เป็น Block ได้เหมือนกันนะผมนะครับปุ๊บ นี่นะฮะปุ๊บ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  อ้าวไม่ห้าอันเฉยนะเมื่อกี้ bronze ingot เราไปไหนเนี่ยครับผมอยู่ในกล่องนะลืมหยิบออกมาปะโถนะโอเคมันไม่รวมกันนะฮะ เราก็กดรวมกันก่อนแล้วก็วางใหม่ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็ craft ออกมาเป็น Block ได้ครับผมนะแบบนี้นะแต่ว่า อันนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนมันเป็น bug ครับผมคือผมไม่สงผมก็ใส่สูตร craft ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมให้กลับเป็น ingot นะครับผมแต่ว่ามันใช้ไม่ได้สักงานนะคือไม่รู้เป็น bug เพราะอะไรครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะ ผมได้ใช้เอ่อไอตัวไอ ไอตัวเอ่อ bronze ingot วิธี craft bronze ingot เนี่ยตั้งแต่การ craft ของไอตัว bronze ingot ที่ craft โดยใช้ไอ copper ingot กับ tin ingot เนี่ยผมเลยไม่สามารถที่จะใช้ เจ้า เอ่อ bronze ingot อีกครั้งหนึ่งได้ครับผมนะฮะวิธี craft ของ bronze ingot ได้ครั้งหนึ่งนะฮะอ่าก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับผมนะฮะ มัน craft กลับไม่ได้ครับผมนะฮะโอเคเป็น bug นะฮะ ก็ไม่ทราบเพราะอะไรครับผมทีนี้นะฮะอันนี้จริงๆก็เป็นเสริมแล้วก็ไว้ตั้งใจว่าจะทำมันแต่ว่าไหนๆก็ทำมันแล้วก็ทำมันสักหน่อยแล้วกันผมคืออุปกรณ์นะผมนะฮะแต่ว่าอุปกรณ์ในที่นี้ผมทั้งหมดนี้เอ่อยังไม่ทำงานไม่ได้ผมก็คือ no function ก็คือไม่ไม่มีการทำงานนะผมนะแต่ว่า ผมไม่ทำการเพิ่มฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆให้มันเหมือนอุปกรณ์มากขึ้นนะผมนะครับอ่า โดยอย่างแรกผมจะให้ดูเลยครับผมนะฮะนั่นก็คือเอ่อ เวลาเราถือมันนะผมนะฮะเดี๋ยวมาเทียบกับ item ก่อนเดี๋ยวถือ item เอาเป็นอ่า ผมนะฮะปุ๊บเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมมองนะผมนะฮะโอเคครับผมเปลี่ยนมุมมองนะฮะ
ซึ่งนะฮะเวลาเราถือไอเทมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะถือเป็นแบบเหมือนแนวนอนนะผมนะครับ นะฮะแบบนี้ครับผมแต่ถ้าเราถืออุปกรณ์เนี่ยครับผมแบบมันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ครับผมนะครับ ถือเป็นแบบแนวเดียวกับแขนเราครับผมนะฮะนี่ครับผมจะถือไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ อันนี้ไปที่ธรรมดาจะเป็นแต่ถือว่าอุปกรณ์นะผมนะฮะก็จะมีแบบนี้ครับผมคือแบบเป็นอุปกรณ์นั่นเองครับผมสำหรับ เท่าที่ผมเพิ่มเข้ามาครับผมแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมได้เพิ่มเข้ามาอีกครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยน game mode เป็น game mode survival แล้วผมนะฮะโดยสิ่งที่ผมเพิ่มเนี่ยมันจะต้องใช้ game mode survival ถึงจะเห็นเท่านั้นนะนั่นก็คืออายุการใช้งานของไอเทมครับผมนะฮะอ่า อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมไอเนี่ยทุบเนี่ยทุบทุบหมูนะฮะปุ๊บไอเทมปกติเนี่ยมันไม่มีอายุการใช้งานหรอกใช่ไหมแต่ถ้าผมเอาดาบเนี่ยไปทุบนะฮะ หมูอยู่นี่หน่อยเพื่อนขอโทษนะเพื่อน ปุ๊บอายุการใช้งานการใช้งานก็จะขึ้นมาครับผมนะฮะแบบนี้นะฮะ รวมไปถึงการทุบบล็อกต่างๆด้วยอย่างเช่นผมเอาไอเนี่ยไปทุบบล็อกนะฮะ ปุ๊บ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 นี่ครับผมอายุการใช้งานก็จะขึ้นเหมือนกันนะผมนะฮะอ่าคือไอตอนนี้ไอพวกเจ้าของเจ้าพวกเนี้ยมันจะมีอายุการใช้งานแล้วนั่นเองครับผมนะคือมันก็จะเริ่มเหมือนอุปกรณ์มากขึ้นแต่ว่า ฟังก์ชันในการทำงานจริงๆมันยังไม่มีครับผมนะฮะอ่าอย่างไอชกอย่างไอโคเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอ่อ ทำให้พื้นแบบเป็นแบบพื้นสำหรับเพาะปลูกได้หรือดาบเนี่ยมันไม่ได้ฟันแบบ ไม่ได้มี damage ครับผมมี damage แค่หนึ่งเหมือนหมัดปกติเลยครับผมนะฮะอ่า อ่าแล้วก็พวก pickaxe อะไรก็จะไม่ได้ทุบบล็อกเร็วขึ้นด้วยครับผมนะครับนี่นะฮะนี่ครับผมก็ไม่ทุบ Block เร็วขึ้นนะผมนะครับโอเคนะฮะอ่า ทีนี้ผมจะพูดอะไรนิดนึงกับวิธีการลงครับผมวิธีการลงก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วผมได้สอนลงไปครับผมนะฮะก็คือคลิปที่แล้วไปดูได้ครับผมนะครับอ่าแล้วก็ ในส่วนของตัว add-on ผมทำการเปลี่ยนชื่อมันนะผมนะฮะอ่าจะ โดยเจ้า add-on ตัวนี้ครับผมนะครับมันมีชื่อว่า bronze ครับผมนะฮะเปลี่ยนจาก copper เป็น bronze นะฮะอ่าโอเคครับผม ก็เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะผมนะฮะอ่าสำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เออไฟล์ตัวอย่างของอันใหม่ไว้ใต้คลิปครับผมนะฮะแล้วก็ สำหรับวิธีการลงไปทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นกันนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
I won't let time, time, let it go.